สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายจะชวนมาทำพานาคอตต้าไมโลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากปรับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็ใช้เป็นผงโกโก้แทนได้ chocolate หรือว่านมสดธรรมดาก็ได้นะคะค่ะเนื้อจะนุ่มเด้งมากกว่าตัวพุดดิ้งนะคะ จะมีความเหมือนนุ่มละมุนมากกว่านะคะ เพราะใช้เจลาตินนะ เนื้อก็จะนุ่มเด้งมากกว่า วิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมเจลาตินกันก่อน วันนี้ต่ายใช้เป็นแบบผงใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ต่ายใช้เจลาตินเนี่ย 9 กรัมหรือประมาณเกือบเต็ม 1 ช้อนโต๊ะกินข้าว ละลายกับน้ำเปล่านะคะ 50 ml หรือประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะกินข้าวอะค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก 30 นาทีค่ะ วันนี้ต่ายใช้เป็นนมโฟโมรสจืดนะคะ 225 ml วิปครีมค่ะ ต่ายใช้ 350 กรัมนะคะ ใช้น้ำตาลทราย 20 กรัมนะคะ หรือประมาณเกือบเต็ม 2 ช้อนโต๊ะกินข้าวอะค่ะ ใช้นมข้น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปนะคะใช้เป็นไมโลค่ะ ใส่หมดซองเลยนะคะ อันนี้ 140 กรัมค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เอาส่วนผสมนะคะ มาตั้งไฟ คนให้ละลายเลยค่ะ ตั้งไฟนะคะ ให้ส่วนผสมอุ่นๆนะคะ ไมโลก็จะละลายดีเลย ไม่ต้องให้ถึงกับเดือดนะคะ ดูแค่ให้ผงไมโลละลายดี เราจะได้สีประมาณนี้นะคะ เอาส่วนผสมมาพักให้อุ่นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเจลาตินนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้มาใส่ลงไปเลย ต้องพักให้ครบอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ คนค่ะ ให้เข้ากันดีเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่พิมพ์ค่ะ อันนี้ต่ายจะเทให้เกือบเต็มเลยนะคะ 2 ถ้วยเลยค่ะ เอาขนมไปแช่ตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดาเนี่ยก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง จนกว่าขนมจะเซ็ตตัวดีค่ะ ใช้น้ำร้อนจัดนะคะ เทใส่ไว้ เอาแก้วขนมมาหล่อน้ำร้อนนิดนึง ไม่ต้องแช่ไว้นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขนมละลายเยอะเกิน